เอาล่ะ มันก็ถึงเวลาแล้วสินะ ที่พวกเรา จะได้เวลา เสีย เก้าสิบ ตัวทอง และเราหวังว่าอย่างน้อยขอหิหิ่งห้อยกับ ruanmei อย่างละคนก่อน ขอนะ พร้อม หรือไม่พร้อมดีอ่ะ กดเลยก็กดกด หิ่งห้อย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 แสงทองหิ่งห้อยหิ่งห้อยหิ่งห้อยเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วไปไปเร็ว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  น้องมิชาโอเคหนึ่งเอิมนี่ไม่ใช่ ขอหิ่งห้อยนะ เอิมหิ่งห้อยเร็ว ให้ได้เหอะน้อง firefly นะ เราเราขอเลยน้อง firefly E ศูนย์ก่อน แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวไฟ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  yes ขอบคุณน้องมากที่มาให้นะ แล้วก็พี่เกอร์ไปอีกหนึ่ง โอเค อย่างน้อยก็สบายใจแล้ว มีน้องหิ่งห้อยแล้วหนึ่งเอาล่ะ ต่อไป ruanmei มหาเทพ ruanmei ขอ ruanmei ไวๆถ้า ruanmei ออกไว เราจะได้ไปเปย์ให้น้องหิ่งห้อยหมดที่เหลือ แสงทองไหม แสงทองไหม เขาจะได้ แสงทองแสงทอง อย่าลุนเลนะ อย่าลุนเลนะ มหาเทพ มหาเทพ ท่านมหาเทพ ruanmei ท่านมหาเทพ ruanmei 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 ขอเถอะขอเถอะอย่าหลุด อย่าหลุด อย่าหลุด ขอบคุณพระเจ้า ทุกคน ยี่สิบลูก ไม่หลุดเลทโอ้พระเจ้า อย่างน้อยก็ได้ทีมครบแล้วทุกคน อย่างน้อยก็ได้ทีมครบแล้ว ขอบคุณท่านมหาเทพที่ออกมาให้ไว ทีนี้เป้าหมายต่อไป น้องหิ่งห้อย อี สอง ใช่ทุกคน อี สอง เอาล่ะ แสงม่วง ไม่แปลกใจ แสงทอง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 แสงม่วงไม่ไม่ไม่ แสงทองดิหิ่งห้อยขออีกแสงทองขอแสงทองเร็วๆน้องขอแสงทองใหม่แสงม่วงอยู่ดี เออ แสงม่วงแสงม่วงไม่ได้นะโอ้ไม่ไม่พูดทำไมแสงม่วงขอแสงทองสิ น้อง เราเราอยากได้น้องอีชองนะขอขออีชอง โถ แสงทองนะแสงทองแสงทองแสงทอง แสงทองเออไม่ใช่ แสงทองเลยแสงทองเพิ่มอย่างน้อย อย่างน้อยขอแสงทองอีกสักทีนึงไม่ได้เออ อันนี้ก็มากดเพิ่มสิบโลเล่นๆนะทุกคนและใช่ ไม่คิดว่าจะได้แสงทองนะ แต่บังเอิญมันได้แสงทองทุกคน มันได้แสงทองน้องอีกอ่ะ